สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพียงฝันนะคะ วันนี้พามาทำไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มธรรมดาที่แสนจะไม่ธรรมดานะคะ วัตถุดิบของเราก็มีไข่ต้มนะคะ พระเอกนางเอกของงาน มีผักเครื่องเคียงนะคะ หัวปลีสดนะคะ แล้วก็คะน้าลวกนะคะ ยอดคะน้าลวก คะน้าที่เราปลูกในสวนเราเองนะคะ พืชผักสวนครัว หัวปลีก็เอามาจากในสวนนะคะ สดๆ เราก็จะใช้หอมแดง กระเทียม เป็นส่วนผสมนะคะ พริกสดค่ะ หั่นฝอยนะคะ เนี่ยค่ะ หอมแดงกระเทียมนะคะ เราก็หั่น หั่นเหมือนยำทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ราดเลยนะคะ อันนี้เราไม่ใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่าอันนี้เราทำทานเองเนาะ แล้วก็ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ อันนี้หอมแดงหั่นนะคะ แล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามที่ตัวเองชอบนะคะ เพียงฝันก็ใส่เท่านี้นะคะ หรือใครจะกินเป็นหัวก็ได้นะคะ แบบไม่ต้องหั่นก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้น้ำปรุงนะคะ นี่ก็จะใส่มะนาวนะคะ มะนาวนี้เป็นมะนาวไม่มีเม็ดนะคะ ไม่มีเมล็ด แล้วก็จะหั่นบางๆค่ะ มะนาวก็รสชาติดีนะคะ เปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากค่ะ มะนาวพันธุ์นี้ วางเลยค่ะ พอเวลาเราราดน้ำยำเสร็จแล้ว มันก็จะชุ่มฉ่ำอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็โดนมะนาวเราไปด้วย เราก็จะได้รสชาติกลมกล่อมนะคะ จริงๆต้องจัดจานก่อนนะ แต่ว่าเพียงฝันรีบเพราะความหิวนะคะ เลยมา มาจัดจานทีหลัง เนี่ยค่ะ พริกสดค่ะ อันนี้ใส่สามเม็ดนะคะ หั่นค่ะ หั่น หั่นพอหยาบนะคะ ราดเลยค่ะ โรยเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนการปรุงน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้า สูตรของใครก็ของใครนะคะ แต่ว่าเพียงฝันชอบน้ำปลาร้า ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผง ผงนัวนิดหน่อยนะคะ น้ำมะนาวค่ะ คนเลยนะคะ คนให้เข้ากัน ใครจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อว่าจะได้มีรสชาติกลมกล่อมกว่านี้ แต่ว่า เพียงฝันไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาร้า ผง ผงนัวนะคะ ราดเลย ราดแล้ว ราดแล้ว หอมแล้ว น้ำลายแตกแล้วนะคะ น้ำลายสอแล้ว เมนูหิวข้าวเลยตอนนี้ เรียกน้ำย่อยได้ดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ไข่ต้มธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ แซ่บๆ หม่ำกันเลยค่ะ ตอนนี้ช่วงกำลังหิวนะคะ เลิกงานมา ขอหม่ำก่อนนะคะ คุณผู้ชม มาหม่ำด้วยกันนะคะ อืม ถ้ามีน้ำลำไยสักหน่อยนะโอเคเลยนะคะ แซ่บๆค่ะ แซ่บๆ อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ ใครชอบก็ใส่นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราราดน้ำยำไปแล้วนะคะ อืม เราก็อยากจะใส่หอมแดงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาส้อมมาก็เอาปลายมีดแล้วกัน <laughs> เขี่ยเข้าไป แซ่บค่ะ แซ่บ อันนี้เป็นคะน้าที่ลวกแล้วนะคะ ราดน้ำจิ้มแล้วก็จะนัวๆ อันนี้ อันนี้สำหรับเอาน้ำยำด้านล่างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อาจะได้โดน โดนทั้งมะนาว โดนทั้งคะน้า แล้วก็โดนทั้งหัวปลีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ลองทำดูได้นะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำตามสไตล์ของตัวเองนะคะ หรืออยากทำตามเพียงฝันก็ยินดีเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แซ่บแซ่บ อืม กินง่ายๆนะคะ สไตล์เพียงฝันค่ะ ผักทุกชนิด ในสวนครัวนะของเรากินได้หมดนะคะ แอมได้ทุกชนิดเลย ถึงจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวเพียงฝันก็นำผัก มาแอมได้นะคะ นี่กระเทียม กระเทียมเป็น กลีบๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวขอเวลา เนี่ยอันนี้จิ้มจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะ ขอเวลาทานข้าวนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ